ตุให้คฤหัสถ์ได้เป็นโสดาบัน เราลองดูว่าเหตุอะไรบ้างที่ทำให้คฤหัสถ์เป็นโสดาบันได้ ซึ่งจริงๆพระศาสดาตรัสเอาไว้หลายพระสูตร ก็ยกมาให้พวกเราดูเป็นบางตัวอย่าง ในเรื่องนี้พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับท่านพระสารีบุตร แต่ก็เหมือนปรารภอนาถบิณฑิกะคหบดี เพราะครั้งนั้นอนาถบิณฑิกะคหบดี แวดล้อมด้วยอุบาสกประมาณห้าร้อยคน เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งในที่สมควร จากนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสเรียกท่านพระสารีบุตร แล้วก็กล่าวอย่างนี้ว่า สารีบุตร เธอทั้งหลายพึงรู้จักคฤหัสถ์สักคนใดคนหนึ่ง เป็นผู้นุ่งขาวห่มขาว มีการงานสำรวมดีในสิกขาบทห้าประการ และมีปกติได้ตามความปรารถนาได้โดยไม่ยากไม่ลำบาก ซึ่งทำเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน อันมีภายในจิตอันยิ่งสี่ประการ และคฤหัสถ์ผู้นั้นเมื่อหวังอยู่ ก็พึงพยากรณ์ตนด้วยตนเองว่า เราเป็นผู้มีนรกสิ้นแล้ว มีกำเนิดเดรัจฉาน เปรตวิสัย อบาย ทุคติ วินิบาตสิ้นแล้ว เราเป็นพระโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้มีอันจะตรัสรู้ได้ในเบื้องหน้า หลักๆก็อยู่ที่มีการงานสำรวมดีในสิกขาบทห้าประการ และก็ได้ตามปรารถนา ไม่ยากไม่ลำบาก ซึ่งทำเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน อันมีภายในจิตอันยิ่ง ปกติถ้าเป็นทำเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ก็มักจะชี้ไปที่ฌานทั้งสี่ ก็คือฌานที่หนึ่งถึงฌานที่สี่ แต่ในพระสูตรนี้พระองค์อธิบายต่าง พวกเราลองฟังดูว่าทำเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันนอกจากฌานทั้งสี่แล้วมีอะไรได้อีก มีการงานสำรวมดีในสิกขาบทห้าประการ แล้วก็ได้ไม่ยาก ได้ไม่ลำบาก ได้ตามปรารถนา ซึ่งทำเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันสี่ รวมเบ็ดเสร็จก็ห้าบวกสี่ก็คือเก้านั่นเอง หรือใครจะจำสี่บวกหนึ่งก็ได้ ก็คือสิกขาบทห้าก้อนหนึ่ง แล้วก็ทำเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันก้อนหนึ่ง ทีนี้ทำเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ชื่อก็บอกแล้วว่าอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ใครทำได้ปัจจุบันจะอยู่เป็นสุข เรามาดูว่าพระศาสดาอธิบายอย่างไร พระองค์ก็ตรัสอีกว่าสารีบุตรคฤหัสถ์เป็นผู้มีการงานสำรวมดีในสิกขาบทห้าประการเป็นอย่างไร คืออริยสาวกในกรณีนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ เว้นขาดจากการลักทรัพย์ เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม เว้นขาดจากการพูดเท็จ เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เหล่านี้แลคฤหัสถ์เป็นผู้มีการงานสำรวมดีในสิกขาบทห้าประการ ก้อนแรกก็คือศีลทั้งห้า สิกขาบทห้าประการก็ให้เราเข้าใจได้ว่าคือศีลห้า นอกจากศีลห้าแล้วทำเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันมีอะไรบ้าง พระศาสดาก็อธิบายว่า อริยสาวกในกรณีนี้ เป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าว่า แม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคนั้นเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้ว รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งไปกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกธรรม นี้เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน อันมีภายในจิตอันยิ่งข้อที่หนึ่ง อันอริยสาวกนั้นได้ถึงแล้ว เพื่อความหมดจดแห่งจิตที่ยังไม่หมดจด เพื่อความผ่องแผ้วแห่งจิตที่ยังไม่ผ่องแผ้ว การที่เรามีความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า กลายเป็นว่าข้อนี้เป็นข้อที่หนึ่งของธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน และเมื่อเราได้ทำข้อนี้มาก็ยังทำให้จิตเราหมดจดแล้วก็ผ่องแผ้วหรือผ่องใส ข้อที่สองอีกประการหนึ่ง อริยสาวกเป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระธรรม ว่าพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้ว อันผู้บรรลุจะพึงเห็นได้เอง ไม่ประกอบด้วยการควรเรียกกันมาดู ควรน้อมเข้ามาใส่ตน อันผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน นี้เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน อันมีภายในจิตอันยิ่งข้อที่สอง อันอริยสาวกนั้นได้ถึงแล้ว เพื่อความหมดจดแห่งจิตที่ยังไม่หมดจด เพื่อความผ่องแผ้วของจิตที่ยังไม่ผ่องแผ้ว ข้อที่สองก็คือความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระธรรม ใครมีข้อนี้ก็ได้ชื่อว่าได้ทำเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ข้อต่อมา อีกประการหนึ่ง อริยสาวกเป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ ว่าสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว เป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้ว นั่นคือคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ นั่นแหละคือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค เป็นผู้ควรแก่ของบูชา ควรแก่ของต้อนรับ ควรรับทักษิณา ควรกระทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า นี้เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน อันมีภายในจิตอันยิ่ง ข้อที่สาม อันอริยสาวกนั้นได้ถึงแล้วเพื่อความหมดจด แห่งจิตที่ยังไม่หมดจด เพื่อความผ่องแผ้วแห่งจิตที่ยังไม่ผ่องแผ้ว อีกประการหนึ่งอริยสาวกเป็นผู้ประกอบด้วยศีลที่พระอริยะรักใคร่แล้วเป็นศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย เป็นไทยจากตัณหาเป็นศีลที่ผู้รู้สรรเสริญไม่ถูกทิฏฐิครอบงำ เป็นไปเพื่อสมาธิ นี้เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน อันมีภายในจิตอันยิ่งข้อที่สี่ อันอริยสาวกนั้นได้ถึงแล้ว เพื่อความหมดจดแห่งจิตที่ยังไม่หมดจดเพื่อความผ่องแผ้วแห่งจิตที่ยังไม่ผ่องแผ้ว ในพระสูตรนี้ทำเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันสี่อย่างก็คือเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว แล้วก็มีศีลที่รักของพระอริยะ หรือมีศีลที่พระอริยะรักใคร่ ใครมีข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ชื่อว่าได้ทำเครื่องอยู่เป็นสุขไปหนึ่งข้อ และถ้าเรามีทั้งสี่ข้อเราก็ได้ทำเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันทั้งสี่ข้อ และพระองค์ก็กล่าวในตอนท้ายว่า สารีบุตรเธอทั้งหลายพึงรู้จักคฤหัสถ์สักคนใดคนหนึ่ง ผู้นุ่งขาวห่มขาว มีการงานสำรวมดีในสิกขาบทห้าประการ และมีปกติได้ตามความปรารถนาได้โดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบาก ซึ่งทำเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน อันมีภายในจิตอันยิ่งสี่ประการเหล่านี้ และคฤหัสถ์ผู้นั้นเมื่อหวังอยู่ ก็พึงพยากรณ์ตนด้วยตนเองว่า เราเป็นผู้มีนรกสิ้นแล้วมีกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยอบายทุคติและวินิบาตสิ้นแล้ว เราเป็นพระโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้มีอันจะตรัสรู้ได้ในเบื้องหน้า ก็คือศีลห้า บวกกับทำเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันสี่อย่าง ซึ่งชื่ออันเนี้ยปกติเรามักจะคุ้นกันอยู่ที่โสตาปฏิยังคสีองค์แห่งการบรรลุโสดาบัน ใครมีสี่ข้อนี้ก็เป็นเหตุให้ได้ความเป็นพระโสดาบัน และถ้าคฤหัสถ์ผู้ใดมีสี่ข้อนี้บวกกับ ศีลห้าที่สำรวมดีหรือบริบูรณ์ดีก็ สามารถบอกตัวเองได้ว่าเป็นพระอรหันต์ มีคนสงสัยว่าเอ๊ะการสำรวมดีในสิกขาบทห้าประการ กับศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเนี่ย มันเหมือนกันหรือต่างกันแค่ไหน อาตมาก็เลยมองอย่างนี้ผิดถูกประการใดก็รับฟังเอาไว้แต่ไม่ใช่ที่สิ้นสุด ก็เหมือนการทำศีลให้บริบูรณ์ก็อย่างหนึ่ง ก็คือกายวาจาเราไม่ผิด เพราะศีลก็เป็นตัวรักษากายกับวาจา เราก็จะเห็น แต่ศีลที่พระอริยะรักใคร่ คิดดูว่าถึงขั้นที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พลอย ซึ่งคำว่าไม่ขาดทะลุด่างพร้อยเนี่ย มันมีพระสูตรที่พอเทียบเคียงได้ก็คือ ไม่แม้แต่ที่จะคิดผิดศีล จะต่างกันที่คนทำศีลให้บริบูรณ์ในใจเขาก็อาจจะมีความรู้สึก บางครั้งก็อาจจะหลุดทำผิดศีลแต่เพียงแค่ว่า ไม่ถึงขั้นกายกระทำไม่ถึงขั้น ปากพูดออกไป ศีลเขาจึงยังบริบูรณ์อยู่ได้ยังบริสุทธิ์อยู่ได้ แต่พอขึ้นคำว่าไม่ขาดทะลุด่างพร้อยก็คือ ไม่แม้แต่จะคิด อันนี้ก็จะ สูงขึ้นไปอีก อันนี้ก็เลยพิจารณาว่าความต่างกันก็อยู่ตรงนี้ ก็เลยเล่าให้พวกเราฟัง แต่อาจจะไม่ใช่ที่สุด ข้างอนาคตข้างหน้าก็อาจจะเจอคำตอบที่ชัดเจนกว่านี้ ตอนนี้ก็เลยพิจารณาว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ เพราะถ้าเป็นบุคคลที่เข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน อาตมาก็มีความเชื่อว่าแม้ความคิดที่อยากจะฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดโกหกดื่มสุราเมรัย ก็คงไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าคนที่กำลังพยายามรักษาศีลให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ความรู้สึกบางจังหวะก็อยากจะจะจิกสักคำ อยากจะดื่มสักอึกนะ เห็นยุงมากัดแหมอยากจะ แตะเบาๆให้มัน ตายไป แต่ก็ด้วยความที่อ่ะพยายามรักษาศีลให้ดีอยากจะทำแต่เราไม่ทำนั่นแหละคือความต่าง เพราะศีลในความหมายอีกอันหนึ่งก็คือแปลว่าปกติ นั่นก็คือเป็นปกติของคนคนนั้นที่ไม่ได้แค่ปกติ ของกายกับคำพูดแต่ปกติไปถึงใจ ก็เลยเล่าสู่กันฟังว่าเป็นอย่างนี้